เย่สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมแล้วหัวแตกนะฮะทุย ก็ขออนุญาตเอารูปแฟนเพจลิตเติ้ลขึ้นนะครับ ก็วันนี้จะมา test โปรลิตเติ้ลอีกแล้วมีคนถามมาบอกว่าพี่เฮ้ย โปรมัมมี่ถือปืนใช้เฮี้ยไงวะ นะครับก็ขอ มารีวิวนะวันนี้
ฮะ
ไม่เชื่อว่าการใช้วาจาสะทุนเหมือนผมนี่จะได้รับความนิยมนิดๆจากน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ใช้โปรเหมือนกันอ่ะเสียเวลาแล้ววันนี้
ฮะ เอาจุดเอาน้ำจ้ะ
กูดึกแล้ว run ตัวโปรนะครับเหมือนเดิม
ผู้เฒ่าจังซั่น
ลืมบอกว่า อย่าลืมไป
น้ำแล้วสิ
บริจาคด้วยนะครับของทางแฟนเพจ Little Pro นะครับ เพื่อเขาจะได้ทำโปรดีๆมาให้เล่นไปเรื่อยนะครับ
มันได้แปด
ต่อว่าเนี่ย นี่ไว้ยังไม่ทำ เปิดเกมนะครับรันเกมด้วย ฟังอยู่
ฮะ
เริ่มเกมไปเลย
ว่าจะแปดเที่ยวยังจะให้กัน ว่า
login ครับ login เลย
เก้าหกเอ้ยหก
อ่ะ เราจะไป test ห้องมอมมี่กันนะครับ ของ ผม อ่ะเจอละมอมมี่ด่านนี้กัน เริ่มเกมเลยครับ
ฮะ หืม แปลกมากัน
ช้านิดหน่อยครับช้านิดหน่อย มันมีนิดหน่อยนะเฮียมันนานแล้วเนี่ย มาแล้วฮะ พอมาถึงหน้านี้นะครับผมแนะนำให้กดอย่าเพิ่งนะฮะดูก่อน
อิหยังก่อ
อ่ะข้ามมาถึงฝั่งโปรมั่ง
ไปเทิงก่อน
กดเริ่มใช้งานโปรแกรมครับตอนนี้เลยนี่ครับกดเลย ปุ๊บมันจะค้างนิดนึงครับรอกันก่อน
โทรไปก่อน
เหรอ
อันผู้ใดโทรมาถามหา
โอเคไป
โทรมาถามหา ว่า
รอดูนะฮะว่าเดี๋ยวเราเกิดก่อนฮะ ผมขอหยุดไปก่อนนะครับเอาข้ามไปตอนเกิดเลยแล้วกัน เสียเวลานะฮะ มาต่อนะครับ
สงสัย บ่ได้เรียนจัง
ที่มีคนถามว่า มัมมี่ถือปืนยังไงนะครับจะสรุปในการวิ่งเร็วก่อน
เขา
โดยการกดปุ่มโฮมครับผม
ว่า ผู้ใดไปแกล้งไม่ได้เลย
อย่างนี้มันจะวิ่งไม่ได้นะครับต้องกดนั่งลงด้วยครับนั่งลงแล้วกด W นะครับ
นะ
อย่างนี้นะครับกดตัวนั่งด้วยถ้าไม่นั่งมันจะวาร์ปไม่ได้นะครับมันเร็วเกินนะฮะ วิ่งได้
เขาบ่ได้แกล้งเขา
โอเคโอเคโอเค
โซฟาโซ่
มาสาธิตมัมมี่ถือปืนกันนะครับลำดับแรกเราจะทำให้เราเป็นมัมมี่ก่อนแล้ว
เขาที่เขาที่
เออ
โอ้ย
พอเป็นมัมมี่หลบก่อนหลบก่อนมึงยิงกูดิอีเหี้ยนี่
เรียนกินวะ
นะครับ พอเราเป็นมัมมี่แล้ว กดสลับปืนครับ E S C เหมือนเดิมสลับปืนไป สลับปืน
นี่
สลับปืนอีก มัมมี่ถือปืนนะ fuck you นี่แค่นี้ ยิงได้ครับยิงได้ยิงได้ยิงคนตายด้วยนะครับ ยิงคนตายด้วย เอาวิ่งเร็วเอ๊บเอ๊บเอ๊บ ไหนวะมองทะลุมองทะลุ อยู่ไหนวะ
อืม
อยู่ไหนวะ นะครับก็
ดาวให้
สามารถยิงได้ครับ ยิงคนตายได้ด้วยเอาค้างละ คอมเวียน
ไปต่อ
อ่ะ เกิดละเหมือนเดิมครับผมเวลาวิ่งเร็วนะครับย้ำนะครับเวลาวิ่งเร็ว
ไปต่อ
เวลาวิ่งเร็วมันจะวิ่งไม่ได้ถ้าไม่กดนั่งนะครับโอ้โหดูแม่งด่านจ้ะด่านนะอ่ะ กดนั่งด้วยนะครับเพื่อให้มันวิ่งได้ นะครับ
ดูรอข่าวทั้งเรื่องที่ทำ
ก็ใช้งานได้ครับผม นะมาแก้ไขปัญหาให้แล้วนะ สำหรับคำถามว่ามัมมี่ถือปืนยังไง ดูอีกดูอีกอันดู ดูอีกดูอีกเอาเฮียมาดิเอา ก็กดสลับปืน เย่ เย่ ประมาณ3 ครั้งครับจะได้ประมาณ ไหนละ
15
เอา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 
อันนี้เขาเขียน
เอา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 ฮะเอาเหรอ
เขียนไปเขียนตัวเขาได้เนาะ
สามารถยิงคนตายได้นะครับผมยิงตายได้เลย
ยินเสียงลิงปิดโทรศัพท์ ให้ดูไหม
ครับก็ใช้ได้นะครับ
ฮะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็วใช้ได้เหมือนเดิมเหมือนกันที่ใช้
อย่างน้อย
สำหรับวิธีใช้ก็บอกไปแล้ว
นะ
สำหรับฟังก์ชันอื่นผมจะไม่ test นะครับใน part หน้าก็จะ test สร้างห้องนะครับโหมดหุ่นแล้วก็เดินทะลุ ลอย
คิดได้ไหม
นะครับ สำหรับฟังก์ชันล็อกเป้านี่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับเพราะใช้ผมรู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ฟังก์ชันล็อกเป้าเนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ ล็อกเป้าไงผม
นะ
จะฆ่าคนให้ดูก่อนแล้วกันนะ
ว่า
ตายยากนะครับถ้าเป็นสีรูในครั้งเดียวครับผม เรียบร้อยหนึ่งแล้ว
กูต้องหาของมาซื้อของ
ครับ
หาของ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ ก่อนอื่นเนี่ยไปบริจาคที่นี่ครับ Facebook Little Pro ด้วยนะครับบริจาคเยอะๆนะครับเผื่อเขาจะทำโปรแจกให้พวกมึงเล่นไอ้เหี้ยนะครับ <laughs> นี่ก็เขาทำมาถึงวันนี้แล้วให้ใช้ฟรีก็ดีแล้วนะครับอย่าบ่นเลย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับโปรจาก Little นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วดึกแล้วทำงานเหนื่อยครับ จะนอนแล้ว บ๊ายบายฝันดีจุ๊บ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 